สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะมีแนวทางมาฝากก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะมาแปลนะคะปริศนาไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งถ้าดูจากคำแปลไปแล้วเนาะก็ 16 กุมภา 1 มีนานะคะ แล้วก็ 16 มีนานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจ๋าจะย้อนหลังในการแปลให้ดูนะคะ ว่าแนวทางในการแปลมันไปยังไงนะคะ ส่วนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้จ๋าด้วยนะคะ เพื่อที่ เป็นกำลังใจให้จ๋าหลายท่านนะคะ อาจจะถามจ๋ามาเลยนะคะ คอมเมนต์มาว่าจ๋าหายไปไหนมา อันนี้นะคะก็แจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะ อาจจะบางท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากคลิปนี้คนดูเยอะน่าจะรู้ความจริงนะคะ ก็คือว่า มีอยู่ช่วงนึงเนาะที่ทาง YouTube นะปิดกั้นแล้วค่ะเนี่ยคลิปมันไม่กระจายนะคะ ที่จริงจ๋าก็ลงแนวทางให้นั่นแหละ แต่ว่าคลิปไม่กระจายก็คือว่าจะเห็นแต่เฉพาะคนที่กดกระดิ่งแค่นั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจ๋าก็เลยแจ้งให้เพื่อนๆกดกระดิ่งไว้ด้วยเลย เวลาจ๋ามีแนวทางมาลงจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลกันนะคะ แล้วจะมาดูชุดจับมัดชนทั้งหมด 12 ชุด มันจะชนกับเลขปริศนาไหมนะคะ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่งวดแรกที่เขาเคยให้มาแล้วคราวนี้มันเข้านะคะ มาดูงวด 16 กุมภานะคะสำหรับงวด 16 กุมภานะคะ ปริศนานะคะเขาได้บอกเอาไว้เนาะว่าเพื่อนๆดูเลยนะคะ 4 ตาม 3 มาอยู่ข้างหน้านะคะ 4 ตาม 3 มาอยู่ข้างหน้า 9 เยื้องย่างตามมาอยู่ข้างหลัง 7 ห้อยท้ายดูดีมีพลัง 0 2 รั้งรออยู่จำให้ดี เดี๋ยวมาลองแปลนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะออก 603 กับ 39 นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะการแปลนะ4 ตาม 3 มาอยู่ข้างหน้านะคะ ให้เพื่อนๆจับเอาเลยนะคะ 4 ก็คือ 4 ตาม 3 นะคะ นี่นะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ4 3 อยู่ข้างหน้าเนาะ9เยื้องย่างตามมาอยู่ข้างหลัง 9 นะคะ9เยื้องย่างนะคะ ต่อมานะคะ 7 ห้อยท้ายดูดีมีพลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 7 ไปเลย อันนี้นะคะ ต่อมานะคะ 0 2 รั้งรออยู่จำให้ดี เดี๋ยวนะคะจ๋า0 2อันนี้นะคะ อันนี้จะเอามารวมนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ4 3 นะคะ แล้วก็ 9 เยื้องย่างนะคะ 4 3 9 เนาะ3 ตัวนะคะ 7 ห้อยท้ายดูดีมีพลังนะคะ เติม 7 ลงไปนะคะ เติม 7 ไปเลยนะ อันนี้จับออกจากแถวแต่ละแถวมาเลยนะคะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งชุดบรรทัดสุดท้ายนะคะ บอกว่า 0 2 ล้างรออยู่ อันนี้ก็เป็น 0 2 นะมาดูนะคะ ตัวเลขที่ออกมานะคะในงวดนี้เนาะออก603กับ39ซึ่งถ้าเราตัดเล่นนะมันจะได้ตัวนี้นะคะอันเนี้ยนะคะงวดแรกเลยจะได้ตัวนี้เนาะ ออก603นะคะแต่เสียดายตรงนี้เนาะเป็น02ถ้าเป็น03อ่ะได้อีกแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะงวด1มีนาอันนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆดูการแปลนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ จะไปแปลเองเวลามีข้อมูลมาก็ไปแปลเองได้นะคะ ต่อมานะคะ งวดวันที่1มีนานะคะงวดวันที่1มีนาหวยนะคะออกนะคะเลขที่ออก538กับ73นะคะ7นะคะ7หาม3ถึงลงปักหลักนะคะ7 3นะคะ8ทึกทักยักท่าอยู่ตามหลังนะคะอันนี้ก็เป็น8เนาะ2ห้อยท้ายสายโยงพึงระวังนะคะสายโยกพึงระวังนะคะ2แล้วก็4 6ยังรอเสียบจำให้ดีนะคะ4 6นะ อันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่1มีนาที่ผ่านมานะเรามารวมเลยนะคะ เรามารวมตัวเลขนะคะเดี๋ยวจะรวมให้ก่อน รวมนะคะ7 3นะคะแถวที่2เป็น8นะ แล้วก็2ห้อยท้ายนะคะจะเป็น2ตัวนี้4 6นะคะรอเสียบนะคะ4 6นะ มาดูนะคะเลขที่ออก5 3 8นะ5 3 8กับ7 3มาดูนะคะ ถ้านะคะเรารวมออกมาได้7 3 8นะ อันนี้รออยู่นะคะตัวนี้รอนะคะ7 3 8ถ้าตัด2ตัวออกมาเนาะก็จะเป็น73เนาะ38แล้วก็78เนี่ยถ้า7มันมาทั้งบนทั้งล่างอ่ะได้หมดเลยนะคะก็ถ้านะคะถ้าแต่ว่าเข้าเต็มๆก็คือ73นะถ้าหากเล่นตัดเล่นนะคะแล้วก็38บนด้วยนะคะอันนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆเนาะถ้าได้แนวทางไหนมาก็ให้ตัดเล่นนะคะอันนี้ก็จะได้73กับ38นะเข้าเต็มๆเหมือนกัน มาต่อนะคะงวดล่าสุดเลยงวด16มีนาที่จะถึงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูแปลกันนะคะ บางท่านนะคะก็บอกว่าFC เนาะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ด้วยเนาะบอกว่า บางทีหูไม่ดีก็ใช้การดูกระดาษเอาอันนี้จ๋าก็ขอบคุณนะคะ ก็พยายามแจกแจงนะคะบางท่านบอกว่า จะเอาลงไวจ๋าก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยววันนี้จะค้างให้นานๆเลย <laughs> ให้ดูนานๆนะ16มีนานะคะมาแปลกันมาเริ่มเลย5เย้า9ยวนชวนอยู่หน้านะคะแปลเลยนะคะงวดนี้นะงวด16มีนานะคะ5นะคะ กระดาษเขียนไม่ได้5เนาะเย้า9นะคะยวนชวนอยู่หน้า4ยึกยักโยงโยอยู่ข้างหลังนะคะ4นะ ต่อมานะคะ2ห้อยท้ายสายโยกคอยระวังนะคะ อันนี้จะเป็นเลข2เดี๋ยวจะเขียนให้ดีๆก่อน นี่จะเป็น2ต่อมานะคะ8 7ยังรออยู่จำให้ดีอันนี้นะคะระวังด้วย8 7นี่เพื่อนๆดูก่อนนะคะดูปริศนาก่อนเลย เดี๋ยวจ๋าจะมีตัวเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ ดูแล้วนะ มาจับนะคะ อาจารย์หวดเนาะ มาจับนะคะ59นะคะขึ้นเลย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น59บรรทัดที่2เป็น4นะคะใส่4ไปเลยนะ ต่อมานะคะ2ห้อยท้าย2รอนะคะต่อมานะคะ8 7ยังรออยู่จำให้ดี8 7นะคะมานะคะเรามาตัดเล่น2ตัวกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนวทางนะคะไม่อยากให้เพื่อนๆตับแตกเนาะ <laughs> มาดูนะคะ มาตัด2ตัวกันนะคะอันนี้ให้ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ก็จะ594จะตัดออกมาเป็น59เนาะ94กับ54นะคะ มาเต็มนะคะมาเต็มเนาะอันนี้นะคะจับออกมาได้เป็น594เนาะ จับออกมานะคะ2ตัว59นะ94แล้วก็54ให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวจ๋าจะมีชุดชนนะคะถ้าชุดชนของเขยบุรีรัมย์นะคะก็ถ้าไปชนชุดไหนก็เดี๋ยวจ๋าจะเน้นให้นะคะมันมีตัวเน้นอยู่นะเดี๋ยวจ๋าจะมาเน้นให้ดูถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ดราม่าไม่ว่ากันนะคะ แคปได้เลยจดตามได้เลยนะ ต่อมาชุดของเขยบุรีรัมย์นะคะสรุปนะคะ จับมัดนะคะจับชน12ชุดเพื่อนๆดูก่อน มาดูนะคะ ไม่บังเนาะ มาดูนะคะชุด3ตัวทั้งหมด12ชุดนี้นะคะมาดูชุดเน้นนะคะ มาเน้นฝั่งนี้ฝั่งแรกนะคะเน้นนะ105นะคะตัวเน้นนะ305นะคะ106อันนี้เน้นนะ ต่อมา306นะคะ106 306นะ116นะคะ ต่อมา316นี่อันนี้เป็นตัวเน้นนะคะเป็นตัวเน้นของเขยบุรีรัมย์นะคะ จัดพอประมาณนะเน้นทั้งหมด6ชุดนะมา12เน้น6นะคะส่วนนะคะจ๋าอยากให้จัดดูนะคะเลขวันนี้ปริศนานะปริศนาชุด2ตัวได้5994กับ54ซึ่งเขยบุรีรัมย์นะคะให้มานะคะ 94 95 จัดได้นะคะจัดได้เลยนะชุดนี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ เสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกรอบ สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะแล้วก็เป็น FC ของจ๋าทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ